สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มีข่าวสารยานยนต์มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ โดยรถรุ่นนี้นะครับจะเป็นการเปิดตัวที่ประเทศจีนนะครับ โดย neta ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในการเปิดตัวโมเดลใหม่ที่ปรับโฉมจาก neta U ภายใต้ชื่อ neta X โดยมีกำหนดการเปิดตัวในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ในประเทศจีนและคาดว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น โดย neta X ในฐานะที่เป็นโมเดลการปรับโฉมของ neta U โดยทั้งภายนอกและภายในมีการดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ส่วนราคามีการคาดการณ์ว่าจะมีราคาเท่าเดิม เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา neta X ชุดแรกได้ออกจากสายการผลิตแล้ว มิติตัวถังของรถจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยสิบเก้า คูณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตร และระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร neta X ถูกจัดอยู่ในรูปแบบ SUV ขนาดกระทัดรัด เป็นรุ่นที่ปรับโฉมของ neta U โดยการออกแบบภายนอกด้านหน้าจะมาพร้อมกระจังหน้าแบบปิดทึบ ไฟหน้า แอล อี ดี แบบแยกส่วน แถบไฟ แอล อี ดี Daylight Running Light ที่มีดีไซน์เพรียวบาง และออกแบบกลุ่มไฟหน้าให้ดูเฉียบคมมากขึ้น ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ดูจากด้านข้างของตัวรถ มือจับประตูยังเป็นแบบทั่วไปปกติ พร้อมคิ้วล้อสีดำ ในขณะเดียวกันบริเวณเสา B และ C ก็เป็นสีดำด้วยเช่นกัน เส้นสายตัวถังโดยรวมมีความเฉียบคมและดุดัน แนวหลังคาตัดเฉียงลงตามสไตล์รถครอสโอเวอร์ ส่วนด้านหลังชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบยาวจรดสองฝั่งตามสมัยนิยมในปัจจุบัน มาดูด้านขุมกำลังกันบ้างนะครับ neta X มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ที่มีกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมชุดแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี มีให้เลือกถึง สาม ความจุ ตัวรถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตัวรถระยะทางที่วิ่งได้สูงสุด สี่ร้อยหนึ่ง กิโลเมตร ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตร และ หกร้อยสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี การดีไซน์ภายใน การออกแบบภายในห้องโดยสารจะใช้การออกแบบที่ให้อารมณ์แบบคลาสสิกร่วมสมัย โดยการใช้โทนสีน้ำตาลและสีดำ หน้าจอสัมผัสแบบลอยตัวขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ใช้ชิปประมวลผลจาก Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า จับคู่กับหน้าจอแผงหน้าปัดขนาด แปดจุดเก้า นิ้ว พวงมาลัยทรงท้ายแบน ภาพรวมของห้องโดยสารเราจะเห็นปุ่มทางกายภาพที่ลดน้อยลง โดยจะถูกย้ายการใช้งานของบางฟีเจอร์ไปไว้ที่หน้าจอส่วนกลางแบบสัมผัส และบริเวณคอนโซลกลางยังมีแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายอีกด้วย นอกจากนี้ neta ยังอ้างว่าการตกแต่งภายในใช้วัสดุหนังถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีซันรูฟแบบพาโนรามามาให้ด้วย เมื่อ neta X เปิดตัวแล้วก็จะเป็นคู่แข่งโดยตรงกับ Atto สาม เลยนะครับ ต้องมาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้จะมีมาขายในไทยหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะมี หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ